รับปริญญาครั้งแรกในชีวิตของเรา คลิปนี้จะพาทุกคนไปดูกันว่า ก่อนถึงวันสำคัญเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ตั้งแต่การถ่ายรูปรับปริญญาแนววินเทจแบบที่ตัวเองชอบ
ใน
และกลับมาซ้อมรับปริญญาที่มศิลปากรเพชรบุรี
พบเจอเพื่อนๆ และไอเดียการมอบของขวัญสุดพิเศษให้แก่เพื่อนๆ
พร้อมทั้งไอเทมที่ต้องพร้อมในวันจริง มีอะไรบ้างมาดูไปพร้อมๆกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของเรานะคะ วันนี้เราจะไปถ่ายรูปรับปริญญากันเออเราก็จะไปถ่ายภาพที่วาวาเฮาส์นะคะ ที่ครั้งก่อนเราว่าจะไป แต่ว่าติดถ่ายละครทีนี้เราได้ไปถามทางเพจเขาแล้วเขาบอกว่าถ้ามีถ่ายละครก็สามารถไปถ่ายรูปได้เพราะว่าโซนถ่ายละครกับโซนถ่ายรูปภาพมันแยกกันนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะไปถ่ายรูปกัน Let's go ลองใส่ชื่อ คอต้องประมาณนี้
And finally we here at Wawa House Cafe นะคะ ก่อนอื่นแล้วก็มาออเดอร์เครื่องดื่มกันก่อน พอเขามาแล้วคือนี่ชอบมากทุกอย่างเป็นวินเทจไปหมด เราก็เลยอยากมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ เพราะจะได้ feel แบบ อุ๊ย คุณหนูเรียนจบแล้ว แล้วก็ภาพที่ได้ออกมาคือไม่น่าจะซ้ำกับเพื่อนแน่นอน
อุ๊ยสวยมากข้างบนนี้ไม่มีใครนะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าสำหรับน้องๆที่จะมารับปริญญาเงี้ยมาถ่ายรูปได้ เออเขาไม่คิดตังค์นะคะ เพราะว่าเขาแสดงความยินดีกับบัณฑิต อืมเราก็เลยขอขึ้นมาดูข้างบนนะคะ ทางร้านก็จะตกแต่งเป็นแบบของน่ารักน่ารักสไตล์วินเทจแบบย้อนยุคหน่อย มีตุ๊กตาด้วย อันนี้เราให้พี่เรามาถ่ายรูปให้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปมุมที่เราอยากถ่ายกันนะ มีภาพโบราณเก่าด้วย นี่ภาพวาด มีโทรศัพท์แบบเก่าด้วยทุกคน แล้วก็ขอลองหน่อย ฮัลโหล โทรเลขย้อนยุคไปยุคสมัยต้นรัตนโกสินทร์อันนี้เหมือนเป็นถ้วยที่เอาไว้ใส่แบบพวกน้ำปรุงเลยแบบนี้ ถ้าไม่น้ำปรุงก็น่าจะเครื่องแป้ง หรือเปล่า มีแจกัน และนี่ก็คือ location อนงกับคุณพาทุกคน เราได้มาถ่ายแล้วในที่สุด เหมือนตรงนั้นเห็นเขาแบบคลุมผ้าดำๆ น่าจะถ่ายหนังนะคะ แต่ว่าโซนที่เราจะไปถ่ายรูปอันนี้ไปถ่ายได้อืมคนละโซนกัน ไปกัน
อันนี้คืออยากให้พวกเธอได้ดู คือมันน่ารักมาก เป็น feel ตุ๊กตาวินเทจสมัยก่อนนะ จะอยู่ทางที่ไปเข้าห้องน้ำเลยนะคะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะทุกคนเห็นผ้าดำๆตรงนั้นไหมอันนั้นเขามีถ่ายหนังกันด้วย ทีนี้เราถ่ายรูปเสร็จกันแล้ว เดี๋ยวเราจะ อ่ะไปเจอกันที่เพชรบุรีเลยค่ะบ๊ายบาย
และแล้วเราก็มาถึงเมืองเพชรบุรีที่เราคุ้นเคยกันแล้วค่ะ พอมาถึงที่มอแล้วแบบตื่นเต้นน่ะ แค่ขับรถผ่านก็คือแบบ <gasps> ดีใจที่เห็นมอ แต่ขอเลยมาเก็บของที่ห้องแป๊บนะทุกคน
ถึงห้องแล้วค่ะทุกคน หอพักที่ทิพย์สุดานะคะ อันนี้ก็คือแบบหารกับเพื่อนห้องหนึ่งห้าร้อยนอนกันสองคนตกคนละสองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็คือเพื่อนๆไปหาอะไรกินที่ตลาดจิมมดนะคะ เราเพิ่งมาถึงที่หลังแล้วเดี๋ยวเราจะตามเพื่อนไปกัน จุ๊บ
นี่ก็จะเป็นวิวที่พักของเรานะคะ ถามว่าเรียนศิลปากรได้อะไร ได้ชมภูเขาสวยๆค่ะ
ว่าแล้วเรายังไม่เคยรีวิวนอกมอให้ทุกคนได้ดูเลยอะ
ข้างนอกก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นทางที่เรากำลังจะเดินเข้ามอของกินเขาก็จะมีขายตามทางนะคะ
กัน
แต่ว่าจะเปิดช่วงเย็นๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดจักรยานกับมอเตอร์ไซค์นะคะสำหรับคนที่อยู่หอนอกแล้วจะเข้ามอ
และ
ตรงบริเวณตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นรถรางก็คือแบบเป็นท่ารถรางออกจากตรงนี้เลย วันไหนที่คนเยอะแล้วเราไม่ได้ขึ้นรถรางก็คือเต็มตั้งแต่ตรงนี้แหละ
เก๋มอเปลี่ยนไปเยอะมาก อันนี้เป็น หอพักนะคะ หลังๆมานี้ก็คือเราเห็นเหมือนมีรถ รถรถไฟฟ้าให้น้องๆได้ขับกันด้วยดีจังอะ ตอนฉันอยู่ไม่เห็นมีเลยอะ ตื่นเต้นอะกลับมามอแล้วคิดถึงมอมากเลย
นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของหอในนะคะ นี่มีทำคลิปรีวิวหอในไปแล้วนะทุกคนไปดูกันได้สาเหตุที่เราอยู่หอในตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่เลยก็คือแค่ชอบบรรยากาศในมอ
สาเหตุ ฉัน
แล้วเวลาที่มีเรียนอะเราไม่อยากรีบมาก เพราะถ้าอยู่หอนอกอะโอ้โหกว่าจะปั่นจักมาถึง และของกินก็คือกระจุกตัวอยู่ตรงนี้ละค่ะ ถ้าขี้เกียจออกไปนอกมอก็ตรงนี้แหละจบเลย
สวัสดีจ้า
เจอกับเพื่อนๆแล้วนะคะ คือเรามาถึงช้าสุดก็เลยมานั่งหาอะไรกินรอนะคะ
เพื่อน
แล้วจากนั้นเราก็วางแพลนต่อว่าเราจะทำอะไรต่อดีในมอ
อันนี้เป็นรถ โกโก้ไบค์ เป็น สแกนเพื่อที่จะ ขับ นะ อันนี้เสียตังค์อะ โอ้ยมีเสียงด้วย เฮ้ยมีที่ใส่โทรศัพท์ด้วย
กูไปแล้ว
แล้วก็มันจะมีจุดที่แบบให้เราไปจอดได้ตามนี้ใช่ไหม แล้วเงินมันก็จะคิดตามอะไรอะคำนวณตามระยะทางของเรา แม่นก็
คืออะไรแบบนี้มันช่างดึงดูดเงินและความสนใจของพวกเราที่เป็นอีแก่ที่เพิ่งเรียนจบมาก อันนี้ก็คือโหลดแอป GoGo มาสแกนเติมเงินแล้วก็ขี่ได้เลยค่ะ โดยช่วงเวลาที่เราขี่ก็คือมันจะจับเวลาแล้วก็คำนวณเงินให้เราเลยถามว่าขี่รอบมอหมดไปเท่าไหร่ ระยะทางประมาณ ห้า กิโล หกสิบ บาทจ้ะ
ดีอ่ะทำไมตอนที่เราเรียนไม่มีแบบนี้บ้าง แต่ว่าความจริงมันก็แอบแพงอยู่นะสำหรับพวกเรา เอาจริงถ้าสมมติมันมีตอนที่พวกเราเรียนฉันก็มันน่าจะใช้แค่บางทีอะแต่ว่าขับเพลินๆนานๆทีก็ได้อยู่สนุกดีขับง่าย
และทุกครั้งที่เรากลับมาหมอสิ่งที่เราจะไม่มาไม่ได้เลยก็คือเทวาลัยองค์พ่อค่ะ คือองค์พ่อเป็นทุกอย่างให้เราจริงๆ
นี่เราก็มาถึงตรงเทวาลัยองค์พ่อกันแล้วนะคะทุกคน คือแกฉันคิดถึงองค์พ่อมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงที่แบบเรียนสอบหรือว่าตอนกลางคืนที่ชอบมาเดินเล่นกับเพื่อนก็คือแบบมานั่งเล่นตรงที่แบบกับองค์พ่อ <laughs> แกเอ้ย ขอถามหน่อยได้ไหมว่าแบบว่าเคยขอองค์พ่อแล้วได้อะไรบ้าง <laughs> เขามีของไหว้มาด้วยนะแก เออ เคยขอแล้วได้อะไรบ้างคะ
เคยขอเรื่องเรียนค่ะ
เออ
แบบว่าขอให้แบบว่าการเรียนมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจริงๆ
เออเห็นไหม
แต่เราก็ต้องแบบ
ตั้งใจด้วย
ไม่ได้ขออย่างเดียวนะ เราก็ต้องตั้งใจด้วย
อ๋อ
เออองค์พ่ออ่ะเขาแบบว่ารักเด็กทุกคนนะจ๊ะ
ใช่ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ขอองค์พ่อไม่ได้เลยนะ ซึ่งเรื่องซึ่งนั้นก็คือความรักค่ะ
องค์พ่อแค่อยากให้ตั้งใจเรียนแล้วก็มีการงานที่ดี
ใช่ focus on learning
ขอเรื่องงานก็ได้
ใช่
Tinder เกือบทุกวันเลยที่หน้าพ่ออ่ะ
เออใช่ไหมแบบมาปัด Tinder ที่หน้าองค์พ่อแต่ก็แบบมี match บ้างไม่ match บ้าง แต่ก็คือแบบไปไม่รอดสักกับคน เออซึ่งองค์พ่อสนับสนุนเรื่องเรียนแต่เรื่องความรักไม่สนับสนุนนะคะอืมจากประสบการณ์รุ่นพี่
แล้วเราก็มาแวะที่นี่กันสักแป๊บนะคะ ที่หนองจิกที่นี่คือมุมที่เรากับเพื่อนชอบมาก และนี่ก็จะเป็นหอหนึ่งนะคะ หอที่มีเรื่องเล่า แต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ได้เปิดให้นักศึกษาเข้าพักแล้ว หลังจากเอารถไปคืนเราก็กลับมาที่หลังมอค่ะ ไปต่อกันเนื้อย่างค่ะ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่นะคะ ขวัญใจเด็กศิลปากรเพชรรี และเยเบน roommate ของเราก็แวะมาหานะคะ เอาของมาให้เพราะกลัวว่าพรุ่งนี้อาจจะวุ่นแล้วไม่ได้เจอกันเนาะ และนี่มากินหมูกระทะทั้งทีไม่กินไอติมถือว่าพลาดมาก ต่อให้อิ่มขนาดไหนก็ตามฉันต้องได้กินไอติม
ดาราชุดใหญ่จัด
บรรยากาศหลังมอยามค่ำคืนก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะครึกครื้นหน่อย
จดหมายที่เราเขียนแล้วก็เราจะไปให้เพื่อนแต่ละคนอยากทำให้มันเป็นแนววินเทจอ่ะ ก็เลยแบบเขียนให้ นี่ แล้วก็ใส่อันนี้ให้ด้วย โอ้ยยูอันนี้อุ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักอ่ะ แกวาดเองปะเฮ้ย thank you ไอ้แก้ว อ่ะ
เฮ้ยมึงให้ของขวัญแล้วเหรอ
ซองหนึ่ง ใช่ ให้เลย
ให้เลยเหรอ
ให้เลย
มึงกลัวไม่ได้ให้เหรอ
เอ๊ะ เอากลัวพรุ่งนี้ยุ่งไง
Thank you.
เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย
เลือกเลือกเลือก
กูชอบอันไหนดีวะอ๋ออันนี้
อ่าอ่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกสิบเจ็ด
จำจี้มะเขือเปอแปะ มีความต่อคิวกันด้วย
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
<laughs> เอ็นดู ตึง ไม่โดนไม่โดน
ไอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อยากได้สีดำอ่ะน้องวิวอยากได้อันไหนอ่ะ
อยากได้ปู
ปูอ๋อ นุชอยากได้สีไหนอ่ะ
นี่เขาอยากได้นี้อะไรอะฉลามเหรอ
ส้ม
ของคุณเหม็นหมูกระทะ
มาแกะกันเกิดมา
ตาแบบ
หมู
แต่มันเป็นการ์ดฉลามไม่เหรอ
โอ้ย
ได้ปู
ได้ได้ปู
ได้ secret
อุ้ยได้ secret เหรอ
ได้ secret อ่ะ
แมวส้ม
มันได้ secret ไปแล้วอ่ะนี่กูชอบ
เออกูเห็นมึงเอาลง story ไงเลยเอามาแปะ
คือน้องไดมอนด์อะนี่ของน้องไดมอนด์น่ะ
อันนี้ฉีกเลยก็ได้ไม่เป็นไร
อุ้ย ไดมอนด์โอ้ยน่ารักอ่ะ
เอ้ยกูทำเองหมดเลยนะ
อันนี้ก็ทำเองเหรอ
ใช่กูมีลูกปัดแล้วก็สั่งแค่กรอบรูปภาพมา
มันรวมเมนของกูหมดทุกคนนะ
อุ้ยเป็นอุ้ยสวยมาก นี่อันนี้ของน้องวิวนะคะ
มันไม่มีคำแทนคุณใดๆนะมันเป็นของที่
กูมีไหม
ดอกไม้วาด
ใช้งาน
กูมีไหม
เองด้วย อุ้ย เก ไปซื้อหวยดาดาดาอีโกนึงหมูจิ น้องเหมียว
คนละลายเหรอ ไม่เหรอ
Thank you เพื่อนคนอื่นก็จะเก็บไว้เปิดทีหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของของเพื่อนแล้วก็ของของเราที่จะเอาไว้แจกกับเพื่อนที่มาถ่ายรูปด้วยกัน คือเราไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำอวยพร
เราจะมาทำ What's in my bag กันนะคะว่าก่อนรับปริญญาเนี่ยคือเราต้องเตรียมอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยก็คือชุดนักศึกษามานะคะ ติดกระดุมแล้วก็มีเข็มมหาลัยข้างหลังเราเป็นแบบ มีสาบหลังแบบนี้ แล้วก็ แขนเสื้อเป็นสาบแบบนี้ กระโปรงต้องเป็นแบบนี้ เป็นสีกรม สีกรมท่าแล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบผ่าทับแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรองเท้า ยี่ห้อดาเต้นะคะรองเท้าเข้ารับพิธีมันจะต้องเป็นแบบสีดำแบบนี้เนาะหัวตัดแล้วก็ส้นแบบส้นประมาณนี้นะคะ ไม่แบบแหลมนะ เป็นหัวตัดหรือหัวมนก็ได้ แล้วก็ห้ามเงาห้ามแหลมนะคะ ได้เป็นแบบนี้สำหรับใครที่จะสั่งดาเต้นะคะ บอกไว้ก่อนว่าต้องเผื่อเท้าไว้สองไซส์ถุงน่อง ถุงน่องที่แบบว่าใส่แล้วสีผิวใคร มันมันดำกว่าผิวจริงอีกอะ
แต่ไม่เหนียวมากใช้แล้วนะคะ มันไม่เป็นแบบว่าคราบเกล็ดขาวๆด้วยนะ คือดีมาก เก็บผมอยู่ได้ทั้งวันนะคะ อาจจะมีลุ่ยๆบ้างแต่แค่แบบนิดเดียวเองอะทุกคนมียางยางมัดผมเนาะ แล้วก็เป็นพวกกิ๊บเก็บผม แล้วก็เวลาเราม้วนมวยผมอะจะไม่มีเลยไม่ได้ก็คือแบบกิ๊บตัว U ต้องเป็นตัว U แบบนี้ด้วยนะทุกคนที่มันแบบแข็งแรงหน่อยอะถ้าเป็นแบบอ่อนแรงไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเพื่อนเคยใช้แล้วมันแบบมันติดไม่อยู่มันหลุดนะคะ อันนี้เป็นเป็นกระดุมตามมหาลัยสำรองนะคะ เผื่ออันตัวหลักมันหาย ที่สำคัญจะไม่มีไม่ได้เลยก็คือเน็ตเก็บผมค่ะ เพราะว่าผมของเราห้ามหลุดลุ่ยเลย จะเป็นเน็ตเก็บผมประมาณนี้นะคะ สีดำๆ พอเราเอาไปใส่กับผมใช่ไหม พอมันยืดอะมันจะแบบแทบจะไม่เห็นเลยว่าเราใส่เน็ตนะคะ ฉะนั้นแนะนำอีกอันค่ะ ราคาไม่แพงมากเหมือนกัน มีอีกอันคือเป็นหวีหางยาวนะคะ เอาไว้แบบหวีผมแล้วก็เก็บทรงผมอะไรอย่างนี้ หรือว่าบางคนจะใช้เป็นแบบหวีเขาเรียกว่าอะไรอะหวีขนหมูป่าก็ได้ แบบนั้นมันจะเก็บผมได้เนียบกว่านะคะ แต่สำหรับเราเราใช้แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะวันจริงเราจ้างช่างนะฮะ
และที่ห้ามลืมเลยก็คือชุดครุยของเรานะคะ
อันนี้ก็เป็นเข็มวิทยาฐานะนะคะ
ของบัณฑิตปตรีเราจะได้เป็นสีทองแดง
ซึ่งมหาลัยจะแจกให้เราในวันซ้อมย่อย พร้อมกับหมายเลขบัณฑิตของเรานะคะ เราได้ หกสองศูนย์
สำหรับวันนี้เราก็ต้องไปพักผ่อนกันแล้วนะทุกคนเออกว่าจะเดินทางมาถึงกว่าจะไปกินข้าวนู่นนี่นั่นเดินเล่นอะไรไปอีกก็คือแบบเหนื่อยมากแล้วพรุ่งนี้ก็คือแบบต้องไปรายงานตัวตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วก็เข้าไปนอนก่อนบ๊ายบายไปอาบน้ำก่อน